วันนี้นะคะทุกคนวันพุธที่ 4 กันยายน 2567 เรามีนัดกันนะคะ ดูสาวๆ รุ่น U20 ในการแข่งขันในลีกฟิลิปปินส์นะคะ แฟนๆ งงกันด้วยทำไมไปแข่งลีกฟิลิปปินส์ได้ก็คือลีกฟิลิปปินส์นะคะ ได้เชิญทัพสาวไทยของเรานะคะ ไปร่วมการแข่งขันในลีก PVL นะคะ ในฐานะประเทศที่ถูกรับเชิญนะคะ คือในรายการนี้มันจะมีการแข่งขันแบบ มีการแข่งขันของทีมที่ถูกรับเชิญ แล้วก็มีการแข่งขันของทีมที่มีผู้เล่นต่างชาติ ซึ่งวันนี้จะมีการแข่งขันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของลีก PVL ลีกฟิลิปปินส์เลยก็คือแข่งขันทั้งทีมที่ถูกรับเชิญ และแข่งขันทีมที่มีผู้เล่นต่างชาตินะคะ คือตอนแรกเนี่ยการแข่งขันที่ทัพสาวไทยจะต้องเจอเนี่ยทัพสาวไทยไปในนาม ประเทศที่ถูกรับเชิญ จะมีแข่งขันทั้งหมด 6 ทีมนะคะ แต่ก่อนการแข่งขันเนี่ยมีทีมที่ถอนตัวไป 1 ทีมนั่นก็คือทีมอาการินะคะ เพราะว่าให้เหตุผลว่าผู้เล่นบาดเจ็บก็เลยไม่สามารถลงแข่งขันได้ดังนั้นก็เหลือ 5 ทีมเท่านั้น แล้ววันนี้ทัพสาวไทยรุ่น U20 ของเราเนี่ยจะแข่งขันนัดแรกเวลาเที่ยงตรงนะคะ 12 นาฬิกาตรงหรือว่าเที่ยงตรงทัพสาวไทยรุ่น U20 ของเราจะเจอนะคะ จะเจอกับทีมกุราชิกิจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแชมป์เก่าค่ะ ทัพสาวไทยไปในนามชื่อทีมว่าเอสโคล่านะคะ ใน 5 ทีมที่เหลือตอนนี้ก็มีกุราชิกิ แล้วก็เอสโคล่าแล้วก็ซิกนอลแล้วก็ครีมไลน์นี่ตัวเต็งเลยนะคะ แล้วก็ฟาร์มเฟรชถ้าแฟนๆ ไม่ดูการแข่งขันรายการนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ เพราะว่ามีเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศมีรุ่น U20 อะรุ่นที่แบบแฟนๆ แบบ คือทีมชาติอะทีมชาติในอนาคตแล้วอะรุ่นเนี้ยเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศโคจิมะเมืองไทยด้วยนะคะลิเบโรตัวเก่าของเราเนี่ยน้องเนยกนกพรแสงทองก็ไปหมดเลยนะคะนำทัพโดยพี่กิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์พี่หน่องปลื้มจิตถินขาวพี่วรรณาบัวแก้วการแข่งขันรายการนี้นะคะทัพสาวไทยแข่งตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 12 กันยาเลยนะคะนัดแรกวันนี้ที่เราเจอกับญี่ปุ่นทีม กุราชิกินะคะก็ถือว่าหนักยังไงก็หนักอยู่แล้วเพราะว่าเป็นแชมป์เก่าถามว่าฟอร์มน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็ต้องรอดูไปนะคะว่าเฟิร์นวริศราจะไหวไหมว่าตัวเก๋าของรุ่นนี้จะมีการแก้เกมกับญี่ปุ่นอย่างไรที่แน่ๆโค้ชค่ะต้องรอดูโค้ชนะคะพี่กิฟวิลาวันของเราจะแก้เกมอย่างไร การแข่งขันรายการนี้จะถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง YouTube นะคะของ PVL ของทางฟิลิปปินส์เลยก็ถ้าถึงเวลาการแข่งขันแอดก็จะมาแปะลิงก์ไว้ให้ในเพจ Facebook ของแอดนะคะเพลินวอลเลย์บอลภาษาอังกฤษนะแฟนๆก็มากดดูได้เลยนะคะวันนี้ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ทัพสาวรุ่น U20 ของเราในการแข่งขันนัดแรกเจอกับญี่ปุ่นแชมป์เก่าแบบหนักๆไปเลยนะคะเพราะว่า เชื่อแหละว่าน้องๆรุ่นเนี้ยไฟแรงไฟแรงมากจริงๆ ก็เลยอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูกัน เที่ยงตรงนะคะทุกคนวันนี้วันพุธที่ 4 กันยายน 2567 ทัพสาวไทยจะแข่งขันรายการ PVL ของฟิลิปปินส์ที่เขารับเชิญประเทศไทยเรามา เราก็ส่งรุ่น U20 ไปแข่งนะคะ ลีกฟิลิปปินส์ถือว่าเป็นลีกที่ดีดีลีกหนึ่งเลย คือทุกอย่างดีการถ่ายทอดสดดีสนามดีแฟนๆวอลเลย์บอลให้ความสนใจดีเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ รุ่นนี้เนี่ยแหละกำลังจะเป็นรุ่นทีมชาติในอนาคตที่จะติดรุ่นพี่ไปนะคะ ยังไงก็ห้ามพลาดแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทัพสาวรุ่น U20 กันเยอะๆนะคะ ทุกคนคิดว่าวันนี้เอสโคล่าทีมไทยของเราเนี่ยจะชนะแชมป์เก่าญี่ปุ่นได้ไหม จะได้กี่เซต รอดูกันนะ อันนี้น่าลุ้นจริงๆ กับรายการนี้นะคะ เที่ยงตรงนะคะ ถ่ายทอดสดทางYouTube PVL ของทางฟิลิปปินส์เดี๋ยวจะแปะไว้ในช่องทาง Facebook เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ ใครจะชนะและคิดว่าไทยควรได้เซตจากญี่ปุ่นกี่เซตหรือจะยังไง เล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพสาวรุ่น U20 ในการแข่งขันลีก PVL ของทางฟิลิปปินส์เที่ยงตรงวันนี้พุธที่ 4 กันยายนถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube ค่ะ